สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำหนังซับผิวหมูนะครับ เป็นหนังใช้สำหรับทำซับในนะครับทำจากหนังหมู ส่วนผิวนะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาล สีในกล้องอาจจะดูสว่างแล้วก็ซีดกว่าสีจริงนะฮะ เนื้อนิ่มบางแต่มีความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้สีแทน นะฮะ สีแทน เนื้อนิ่ม เหนียว ใช้ปกติลูกค้านิยมไปทำซับในกระเป๋ารองเท้าแล้วก็เข็มขัดนะครับ ซับด้านหลังเข็มขัดนี้ เห็นดูลายชัดๆของหนังผิวหมูนะครับ อันนี้ด้านหลัง นะฮะ ตัวนี้สีครีมหรือสีเบจอ่อนนะฮะ ครับ เนื้อจะมีความนิ่มนะฮะ นะครับ บางนิ่ม แต่เหนียวนะครับ หนังหมูนี่เหนียวมาก นะฮะความนิ่ม ความหนาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก มิลนะครับ ประมาณครึ่งมิลนะครับ ครึ่งมิล นะความหนา นะครับ ตัวนี้สีชมพูนะครับ เป็นสีใหม่ สีชมพูอ่อน สีนี้จะไม่มียังไม่ได้ลงไว้ในเว็บนะครับ สีชมพูอ่อน นะ หนังซับหมูเนี่ยจะมีสองแบบนะครับ ซับผิวหมูกับซับท้องหมู ถ้าเป็นซับท้องหมูจะเป็นด้านที่หนังชั้นที่สองนะครับ ไม่มีผิวนะฮะ อันนี้ที่เอามาชุดนี้จะเป็นหนังผิวนะครับ ฮะลองกางดูนะครับ ตัวนี้เป็นสีครีมนะครับ หรือสีเบจอ่อน อันนี้เป็นด้านหน้าของหนังนะครับ ด้านผิว ส่วนนี้เป็นด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น เป็นเหมือนหนังกลับนะครับ หนังกลับหมู ลูกค้าบางรายก็ใช้ด้านหลังนะฮะ แล้วแต่ชอบ ขนาดวัดมาเป็นหน่วยตารางฟุตนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณสิบกว่าตารางฟุตครับ นี่ครับ สิบกว่าตารางฟุต รูปทรงก็จะคล้ายๆกันนะครับ รูปทรงไม่ต่างกันมาก มีส่วนเว้าส่วนโค้งใกล้เคียงกันครับ มีน้ำหนักเบานะครับ เบานิ่ม ไม่ค่อยเป็นรอยยับนะครับ หรือถ้าเป็นรอยก็ลองกระสะบัดสะบัดหรือ ถูๆดึงๆหน่อยก็จะคืนตัวนะครับ นี่ครับ เนื้อนิ่ม ไปซับหลังนาฬิกาก็ได้นะครับ นะฮะ ลองดูสักสีหนึ่งครับตัวนี้เป็นสีแทนนะครับ สีแทนก็จะเห็นความเป็นทูโทนชัดขึ้นมานะครับ หนังย้อมสีเนี่ยปกติก็จะสีก็จะไม่ค่อยเสมอกันนะฮะตามการดูดซึมของสีนะครับในแต่ละส่วนของหนัง นะครับ นี่เป็นด้านหน้าของผิวนะครับสีแทน ดูลายใกล้ๆก่อนนะฮะ นะครับ ลายผิวหมูความหนาก็ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก มิลนะครับครึ่งมิล นะฮะ เกรดซับในก็จะบางๆแบบนี้ครับ สำหรับทำซับใน อันนี้ด้านหลังนะครับหรือที่เป็นด้านกลับนะฮะสามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ นะครับ ในด้านผิว เรามาดูไซส์นะครับ ขนาดของหนัง สีแทนนี่ ตัวนี้เล็กหน่อยนะครับ สิบสองจุดสองห้า ตารางฟุตนะครับ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ สิบห้าจุดห้า ตารางฟุต ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกันครับ สิบห้าจุดสองห้า ก็ สิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับอยู่ประมาณสิบกว่าตารางฟุตทั้งนั้นนะครับส่วนใหญ่ ครับ เนื้อก็จะเนี่ยบางนิ่มเหนียว นะครับ สีแทน ฮะ รูปๆหน่อยก็เรียบขึ้นมานะฮะรอยยับๆพวกนี้ ลองวัดดูนะครับ ผืนนี้เล็กหน่อยนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณร้อยเซนนะครับหนึ่งเมตร กว้างกันอยู่ประมาณ เก้าสิบเซนนะครับ เราดูผืนนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ ความยาวตรงกลางนะฮะวัดตรงกลางตรงกลางก็ประมาณใกล้ใกล้เคียงครับประมาณร้อยเซนนะครับ แต่ตัวนี้กว้างกว่าหน่อยครับกว้างอยู่ที่ประมาณร้อยสิบเซนนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะใกล้เคียงกันฮะ ยาว ประมาณเมตรหนึ่งนะครับร้อยเซน ครับแต่ตัวนี้มีรูนะครับ ตอนเราสั่งมาเราเลือกให้นะครับ ความกว้างก็ประมาณ เก้าสิบถึงร้อย เซนนะฮะเนี่ยไซส์ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับแต่ตัวนี้ใหญ่หน่อย ลองยกให้ดูนะครับ นะครับ จะมีรูปทรงประมาณนี้นะครับ หนังผิวหมูนะครับ รูปทรงธรรมชาติของหนังหมูนะครับ ผืนที่ยกมานี่ สิบห้า ฟุตครึ่งนะครับ สิบห้าจุดห้า ตารางฟุตนะครับ ครับ ลองน้ำหนักเบานะฮะ ลูบๆแล้วก็ไม่มีรอยนะฮะ ขยำขยำ ทีนี้ด้านหลังนะครับ เนียน ใช้งานได้เหมือนกันครับ มีสีที่มีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ